ลำไยสวนข้างๆครับเนี่ย เนี่ยครับ สวนข้างๆก็ปลูกกันเยอะนะครับลำไย พระอาทิตย์ตอนเช้านะครับเนี่ย แดดร้อนมากวันนี้ นี่พามาลุยสวนแล้วครับเนี่ยเข้าสวนแล้ว ก็มาดูนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ต้นลำไยครับ แปลว่าวันก่อนฝนตกแรงนะครับ ข้างๆกับสวนครับที่เขาจะทำนาทุกปีนะครับเนี่ย โอ้น้ำเยอะเลยครับ นี่ตัวนี้สระผมนะครับเนี่ย โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับเนี่ย น้ำเต็มหมดเลยนู่นทางนู้นก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันก่อนน่าจะตกแรงมากครับผม ไปต่อไปเข้าไปดูสวนต่อนะครับ เนี่ยทางเข้าสวนประมาณนี้เลย ไปดูต้นไม้ที่ปลูกด้วยนะครับว่าเป็นไงบ้าง ต้นลำไยนะครับ ใบแก่แล้วครับ ใบแก่หมดแล้ว ก็จะยาวไปนู่นนะครับ เดินเข้าไปข้างในครับ การวางท่อเนี่ยครับ เวลาฝนไม่ตกเราก็ใช้เนี่ยสปริงเกอร์ตัวนี้ครับ เราก็ ปล่อยน้ำมาครับมันก็จะหมุนนะครับตรงนี้ หัวฉีดนี้ก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วเนี่ย คือจะมีทุกต้นนะครับเนี่ย สปริงเกอร์จะมีทุกต้น ของลำไยนะครับ เนี่ยนะ จะมีทุกต้นเลยครับ เนี่ย ก็จะ หัวประมาณนี้ครับสูงจากพื้นน่าจะประมาณสัก เท่าไหร่ครับ60 เซนเนาะ เนี่ยครับ ทุกต้นเลย ตอนนี้ก็มีแต่ใบแก่นะครับ ใบอ่อนไม่มีแล้วเห็นไหม เห็นง่ายๆครับ นี่ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเพราะว่าฝนตกแรงมากครับเนี่ย ครับ ตอนเช้าก็เลยพามาดูก่อนนะเนี่ย เนี่ยรอยน้ำไหลนะครับ แปลว่าตกพร้อมกันกับที่บ้านนะครับเนี่ย เนี่ยครับใบก็เขียวอย่างนี้เลยครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ก็มีใบอ่อนบ้างครับแต่ไม่กี่ต้นนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนเช้าก็บรรยากาศที่สวนครับ เย็นสบายนะครับผม เนี่ยนะครับ ทุกต้นเราก็จะมีที่เขาเรียกว่าที่เปิดน้ำนะครับเนี่ย ที่ให้น้ำต้นทุเรียนต้นลำไยครับเนี่ย ทุกต้นเลยนะ ทุกต้นนะครับ ก็อยู่ห่างมัน เนี่ยครับ ได้ฝนแล้วต้นมะม่วงครับ นี่ต้นมะม่วง ที่ปลูกวันนั้นนะครับ ก็มีต้นมะม่วงอีก โอ้แปลว่าน่าจะรอดอยู่ ต้องหาอะไรบังเหมือนกันแล้วมั้งครับแดดออก ต้องหาอะไรบังกัน เจอแดดร้อนไม่ได้ครับ มะไฟนะครับ มะไฟ อ๋อ อย่างนั้นก็น่าจะโดนแดดไม่ได้ครับดู ใบนี่นั่นเลยไหม้เลยครับ ไหม้หมดเลยตัวเนี้ย อ๋อแปลว่าโดนแดดไม่ได้ครับ แดดร้อนน่ะโดนไม่ได้แน่ดูแล้ว นี่คือภาพทั่วไปนะครับที่สวนนะครับ ตอนเช้า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำไยนะครับเนี่ย หลังจากแต่งสาวนะครับ ปีก่อนนู่นแล้วครับ ก็เลยปีผ่านมาก็ได้พักต้นด้วยครับ ก็เลยไม่ได้ราดสารนะครับ แต่ก็จะมาราดปีนี้ครับผม